สูตรผลใหญ่ combo กับสปริงเกอร์ใหม่บอกเลยว่าของโคตรดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะกันด้วยนะครับ และดีดีจอบมีขายสัตว์เลี้ยงและรับกด game pass ของ map grow a garden ด้วย กดเข้าลิงก์ร้านใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นผมจะใช้2รหัสนะครับในการทำสูตรนี้ โดยรหัสที่1นะครับผมจะปลูกต้น moon melon ลงไปเยอะๆเลย เสร็จแล้วนะครับให้เราปักสปริงเกอร์ basic 3-4 อัน advance 3-4 อัน godly สัก 1-2 อัน แล้วก็ปล่อยแมว moon เยอะๆเลยนะครับ เท่าที่เราจะปล่อยได้ แค่นี้เลยนะครับสำหรับรหัสแรก หลังจากนั้นนะครับผมก็จะออกจากรหัสนี้ แล้วก็รอประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้ต้นไม้มันโต พอเวลาผ่านไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าเกมมาใหม่ แต่ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งกดเข้าหน้าจอนะครับ ให้เราค้างไว้ที่หน้าแบบนี้ก่อน เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเข้ารหัสที่2รหัสนี้นะครับให้เรารอแมว moon นะครับมานอนให้ตรงจุด พอแมวมานอนแล้วนะครับก็ให้เราปัก buster สปริงเกอร์กับสปริงเกอร์แตงโมลงไปได้เลย พอปักครบแล้วนะครับก็ให้เราไปกดเข้าเกมในรหัสที่1ไอ้หน้าที่เราทำค้างไว้นั่นแหละที่เหลือนะครับก็อยู่ที่ดวงของทุกคนแล้ว ไหนใครอยากให้ไปลองสูตรไหนกันอีกบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลย